ทุกคนวันนี้อ้อมต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดเขตค่ะ เพราะว่าใครไหวไปก่อนเลย แต่อ้อมตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว เพราะว่าบ้านเราอะค่ะคอนเทนต์เราวันนี้นอกจากตัวบ้านจะสวยมากๆแล้วเท่มากๆด้วย เจ้าของบ้านยังหล่อมาก หล่อจริงหล่อจึ้งมากข้างในจะเจอใครเข้าไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ทุกคนค่ะ นี่คือพี่เอกสุดเขตจาก
ครับผม
Season 5 หลายๆ
ครับผม
คนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว
ครับ
แฮปปี้แลนด์พี่เอกทำเลเก่าแก่มาก
ครับผม
แล้วอ้อมก็เห็นที่ดินข้างๆ เป็นร้านอาหารของคุณอาพี่เอกอยู่ด้วยแปลว่าตรงเนี้ยเป็นที่ดินเดิมของบ้านพี่เอกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเดิมอ่ะเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ก่อนที่จะไปเป็นร้านอาหารแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการแบ่งเนื้อที่อะไรเงี้ยแล้วส่วนนี้ก็เลยเอามาทำเป็นบ้านคือจริงๆช่วงหนึ่งที่เราย้ายออกไปอยู่ข้างนอกไปอยู่คอนโดอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า ถ้าเราได้ย้ายกลับเข้ามาที่ที่เราเคยอยู่ตั้งแต่เด็กๆก็เหมือนกับแบบความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอะไรเงี้ย
ก่อนที่เราตัดสินใจสร้างนี่คือเรามีบ้านดูบ้านโครงการดูอะไรหลาย ๆ ที่มาหรือเปล่า
ดูครับดูแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่ดินที่เรามีอยู่แล้ว
ซึ่งเราไม่ได้มองข้ามเขา
ไม่ได้มองข้ามครับ
แต่เราแค่แบบขอเวลาเลือกหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือตอนแรกก็คือ เดิมเนี่ยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งของ ร้านอาหารเหมือนกันร้านอาหารเรือเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเรามาสร้างอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบเดี๋ยวเขาต้องแบบย้ายของหรืออะไรเงี้ยแต่พอดีที่บ้านก็เลยบอกว่าเอออยากจริงๆก็อยากให้มาอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
คือเราไม่ถามเขาเองแหละตอนแรกใช่ไหมเราเกรงใจของเราเองอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออใช่แล้วก็เกรงใจใช่ สุดท้ายแล้วก็ทางคุณอาเนี่ยครับและญาติๆกันทั้งหมดที่ทำร้านอาหารอยู่ก็บอกว่าเออมาอยู่ด้วยกันนี่แหละใกล้ๆอะไรเงี้ย เพราะเราก็โต
อ๋อ
จากที่ดินแถวนี้เราเป็นเด็กย่านเนี้ยตั้งแต่เด็กพูดง่ายๆอะไรเงี้ย
เด็กแฮปปี้แลนด์เด็กแฮปปี้แลนด์
เด็กแฮปปี้แลนด์ใช่ครับครับพอตัดสินใจว่าเออเรามีที่ดินแล้วเราจะสร้างบ้านบนที่ดินของเราเนี่ยก็พอดีได้ไปเจอ Royal House ซึ่งเป็นสาขาที่อยู่ใกล้บ้านพอดี
สาขาศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ใช่ครับก็เลย แวะเข้าไปคุยพูดคุยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ไปดูแบบดูอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแบบที่แบบ ตรงใจเรา
อ๋อก็เลยตัดสินใจเลือกเขาเลยแปลว่า
ใช่ครับ
Royal House ศรีนครินทร์เป็นบริษัทที่รับสร้างบ้านตามโจทย์พี่เอกหลังนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งโจทย์มีอะไรบ้างคะพี่เอก
จริงๆเป็นก็ไม่มีอะไรนะก็คือแบบแค่ฟังก์ชันว่าเออเราต้องการ ห้องนอนแบบนี้ แล้วคือคุณแม่อยากได้มีห้องนอนข้างล่างด้วยคุณแม่จะไม่ต้องเดินขึ้นลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพื้นที่เผื่อๆไว้อีกหน่อยเกิดมีครอบครัวอะไรเงี้ย
ก็คือฟังก์ชันเรื่องห้องนอนว่าแบบจำนวนคนเท่านี้ห้องนอนต้องเท่านี้ต้องพอนะแต่ไม่ถามไม่ได้พี่เอกเพราะว่าธีมสีก็คือแบบโทนดำทั้งหลังอันเนี้ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> มันต้องเป็นโจทย์ให้เขาแน่นอนอยู่แล้วแหละ
อันเนี้ย <coughs> อันนี้คือโจทย์หลักเหมือนกันคือจริงๆอ่ะชอบบ้านที่แบบ มีความสีเข้มๆหน่อยโทนแบบหม่นหม่นหม่นอะไรเงี้ย
หมุน หมุน
dark dark จริงๆก็ไม่ได้ dark มากแต่คือแบบ
<laughs> ติดติดอ่ะ
คือรู้สึกว่า สีมืดเราอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกสงบสำหรับเรานะ
อ๋อเพราะพี่เอกเป็นคนนอนกลางวัน
ใช่เป็นคนต้องนอนมืด คือแบบต้องไม่มีแสงเลยอะไรเงี้ยนั่นคือการพักผ่อนของเราเต็มที่คือความมืดพูดขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวพาน้องอ้อมเดินดูบ้าน
กรุณาค่ะ
โอเคครับส่วนแรกเราไม่ต้องไปไหนไกลก็อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องรับแขกครับผม
ส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ป่ะคะพี่เอก
ใช้ด้วยครับใช้ด้วยก็คือแบบว่ามานั่งฟังเพลงหรือว่าดูหนังดูทีวีอะไรเงี้ยฮะ
เพราะตรงนี้ก็คือแบบก็เริ่มเปิดเข้าบ้านมาก็คือเท่มากแล้วเพราะว่าเอาจริงๆไม่มีอะไรหลุดธีมเลยอันนี้คือเราตั้งใจคุมหรือเราแบบเราห้ามใครมาวางอะไรหลุดธีมแถวนี้
ไม่หลุดไม่หลุด คุมครับคุม ใช่ครับไม่ได้เลยครับคือถ้าสมมติว่ามีสีแปลกปลอมเนี่ยก็จะแบบไม่ยอมเลย
เราเป็นคน dark dark เป็นคน dark dark บอก
<laughs> ไม่ dark แต่ว่าแค่เราขอแบบศูนย์บ้านเป็นแบบเวลาใครมาบ้านเราจะบอกว่าบ้านแมนมากอย่างนี้หมดเลยเลย
ใช่ทุกอย่างพี่เอกเลือก
เลือกเองครับเลือกเอง
ตรงนี้เป็นโซนทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปกติได้ใช้ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆก็เป็นโซนที่ทานข้าวด้วยแล้วก็แบบบางทีทำงานด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แบบ ทำ เกี่ยวกับดนตรีแล้วก็จะกางโน้ตบุ๊กตรงนี้แหละแล้วอุปกรณ์ก็แถวๆนี้แล้วก็ใช้อะไรแถวๆนี้ครับ
อ๋อก็เป็นโซนทำงานไปด้วยเลย
ใช่ ใช่ครับ แต่จริงๆก็ใช่ว่าจะ dark หมดนะครับห้องน้ำนี่ก็ อันนี้ก็จะแบบสว่างขึ้นมาหน่อยถ้าเป็นห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นแบบ
อ่ามีส่วนที่ไม่
หินหิน
dark อยู่เหมือนกัน
ใช่ไม่ dark อยู่เหมือนกัน
อันนี้มันมีแนวคิดอะไรไหมคะหรือว่าเราต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับคุณแม่เราก็เลย
ใช่ครับ
<laughs> นิดนึง
คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่เขาชอบสีสว่างเขาจะแบบไม่ค่อย dark เท่าไหร่
แล้วผู้ใหญ่อ่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราก็ยกพื้นที่นี้ <laughs> ของเขาอะไรเงี้ย
ก็เอาห้องน้ำให้ท่านแหละ
ใช่ครับ ก็ห้องคุณแม่ก็อยู่ข้างล่างก็คือไม่อยากให้คุณแม่
อ๋อ เดินขึ้นบันไดใช่ไหมคะอ๋อเป็นห้องนอนผู้สูงอายุไปห้องนอนคุณแม่ก็จะอยู่ตรงนี้
เดินขึ้นลงใช่ครับ ใช่อยู่ข้างใน ใช่ครับ
ซึ่ง ยังน่าจะยังไม่ได้ทำอะไร
ใช่ยังไม่ได้เรียบร้อยเพราะคุณแม่ยังไม่กลับมา
อืมทางนี้ก็เป็นครัวออกแบบเองเหมือนกันหรือเปล่า
ครับ ก็ออกแบบเองด้วยเลือกสีอะไรก็ <laughs> อยู่ในโทนที่แบบ
ก็จะอยู่เนาะ
ยัง dark dark อยู่อะไรเงี้ย
ไม่หลุดจากสีหลัก
ใช่ครับใช่ครับ ทั้งแบบเลือกตู้เย็นก็ต้องเป็นสีนี้อะไรเงี้ยพวกแบบ ตู้อะไรต่างๆ ก็อยากให้เป็นสี
เอะถ้าข้างล่างส่วนกลางขนาดนี้ว่าห้องนอนต้องไม่เบาแหละ
เนี่ย โอ้โหใช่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 
ไปขออนุญาตนะคะ
ไปเลยครับไปดูห้องนอนกัน นี่ครับ แล้วก็
โอ้โหก็ไม่หลุดโทน
มาถึงห้องนอนใช่ก็ยัง คุมในความแบบมืดหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
จะสังเกตเห็นว่าแบบทุกผืนทุกผ้าม่านของพี่เอกก็คือจะเป็นสองชั้นแล้วก็กรองแสงแบบกรองแล้วกรองอีก
ใช่สองชั้น กล่องแล้วก็อีกใช่ครับ
คือวันที่ถ้าเรารูดปิดหมดเลยอ่ะก็คือจะมืดแบบ
มืดแน่นอนครับ
มืดเหมือนตอนกลางคืนเลย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ที่ซ่อนอยู่อีกอันหนึ่งก็คือระเบียง
ก็ยังน้อยอยู่นี่
เรามีระเบียงซ่อนตรงนี้ครับ
ตรงไหนคะพี่เอก โอ้โหเกือบไม่เห็น
ใช่ครับ
<laughs> ปกติได้มีออกไปแบบสูดอากาศข้างนอกบ้างไหม
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างตรงนี้ก็เป็นแบบ walk in closet ครับอันนี้เป็นอันที่เราคุยกับที่ดีไซน์หรือว่าเราอยากได้ เพราะว่าตอนแรกห้องนอนเนี่ยมันจะเป็นโล่งๆไปเลยแล้วก็เป็นห้องน้ำซึ่งการมี
อ๋อ
walk in closet ตรงนี้ก็ดีคือมันเป็นการกั้นส่วนระหว่าง ห้องนอนกับห้องน้ำในตัวอย่างเงี้ยคือถ้าเข้าห้องนอนมันก็จะไม่เห็นห้องน้ำ
อ๋อใช่ใช่ ใช่
ก็ต้องเดินผ่านเป็นแบบผ่านอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็เป็นห้องน้ำ
อ๋อแม่อ้อมอยากเห็นห้องน้ำโอเค
ห้องน้ำนี่ภูมิใจนำเสนอมากก็ยังเป็นโทน ยิ่งเข้มหนักกว่าเดิม
เฮ้ยห้องน้ำสวยมาก
เพราะ
อันนี้เลือกเอง
เลือกเองครับเลือกเองทุกอย่างเลยเวลาเราไปพักตามโรงแรมที่ใช้ห้องน้ำสีดำเราจะรู้สึกว่าถูกใจ
ทุกอย่าง
เหมือนแบบใช้เวลาอยู่ใน
อยากไปอีกอยากกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากกลับไปอีกแล้วก็แล้วแบบเวลาห้องน้ำสีดำๆอย่างเงี้ยเราชอบแบบ ใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำประมาณหนึ่งเพราะว่า ก็จริงๆก็เป็นคนใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำประมาณหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าห้องน้ำก็น่าจะเป็นสิ่งที่แบบ
อ๋อ
สำคัญอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เราก็เลยเลือกพื้นที่ห้องน้ำให้แบบมันใหญ่พอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ใหญ่พอสมควรครับ
แล้วก็ไม่เอาอ่างด้วย
ไม่เอาอ่างเพราะรู้สึกว่าเคยอยู่กับที่ที่มีอ่างเนี่ย เราไม่ได้ใช้เลยพอไม่ได้ใช้ปุ๊บแบบ
ถูก
ดูแลยากด้วยแบบพอไม่ได้ใช้ปุ๊บก็ไม่สวยไม่สะอาดเลยก็เลยรู้สึกว่าตัดไปเลย
พื้นที่ที่พี่เอกพาอ้อมทัวร์วันเนี้ยค่ะเขาอยู่บนที่ดิน95ตารางวา
ครับ 95ตารางวาครับผม
ส่วนตัวบ้านก็
ส่วนตัวบ้านก็208ถ้าจำไม่ผิด 208 ตารางเมตร
208 ตารางเมตรใช้ระยะเวลาก่อสร้างนานไหมคะพี่เอก
ประมาณปีหนึ่งครับปี
ปีหนึ่งปีหนึ่งคือรวม interior รวมเฟอร์รวมทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันวุ่นวายไหมคะตอนทำบ้านเพราะพี่เอกต้องทำงานไปด้วยแล้วแวบไปดูบ้านด้วยเพราะได้ยินว่าพี่เอกอะทำหลายอย่างมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็
มีอะไรบ้างคะพี่เอก
นอก จากที่เป็นศิลปินแล้วนะครับก็
Season 5
Season 5นะครับแล้วก็เราทำเป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลงด้วยทำเพลงให้กับศิลปินคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ ทำเพลงเป็นเพลงโฆษณาก็ทำนะครับก็เนี้ย
จ้างได้
จ้างได้นะครับผม แบบว่า ทำเพลงให้กับผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยให้กับองค์กรให้ทำหลายอย่างใช่ครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเพลงเนี่ยเราทำหมดเลย
แล้วพี่เอกก็มีโปรเจกต์ด้วย
มีโปรเจกต์ของตัวเองด้วยครับ Channel ชื่อว่า One Week One Song
One Week One Song อันนี้เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรคะพี่เอก
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับปล่อยเพลงเลยคือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนทำคนฟังเพลง คือเราจะปล่อย หนึ่งอาทิตย์เราก็จะมีเพลงใหม่ออกมาหนึ่งเพลง ทำไปเหลียวยาวเลยที่แบบว่า
ซึ่งเป็นเพลงใหม่ด้วย
เพลงใหม่ด้วยแล้วก็จะมีศิลปินแวะเวียนมาแจมในแต่ละเพลงอะไรเงี้ยครับ
โอ้ช่วงนี้ก็จะหนักหน่อยใช่ไหม
หนักหน่อยหนักหน่อยครับ
เห็นไหมเชื่อแล้วว่าเยอะจริง
เยอะจริงแทบจะไม่มีเวลาบางวันก็ไม่ได้กลับบ้านด้วยอะไรเงี้ย
<laughs> เยอะจริง One Week One Song
ใช่แล้วครับ
โอเคไปติดตามกันได้
ครับผมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
<laughs> แล้วก็กลับมาค่ะสรุปแล้วงานเยอะขนาดนี้ตอนที่ทำบ้านวุ่นวายมากไหมคะ
จริงๆก็วุ่นวายแต่ว่าเราได้บริษัท รับก่อสร้างบ้านเนี่ยมันก็จะตัดขั้นตอนบางอย่างที่เราต้องมาดูเองออกไปเยอะเหมือนกัน
ซึ่งนี่เป็นหนึ่งปัจจัยในการเลือกหรือเปล่า
ใช่ครับใช่อันนี้เราเล็งเห็นแล้วว่าถ้าเราเลือกผู้รับเหมาธรรมดาคือเราต้องมาดูบ่อยมากเพราะมีคนเตือนไว้ว่าต้องแบบมาดูตลอดนะอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้เราอาจจะทำไม่ได้ก็เลยตัดสินใจใช้บริษัทรับสร้างบ้าน
ใช่ใช่ อ๋อมันก็จะลดขั้นตอนเราไม่ต้อ่งไปเบียดเวลาเรามาดูบ้านเอาไปทำงาน
ครับผม ใช ใช่แล้วก็ช่างวิศวกรอะไรเงี้ยเราจะอยู่ในไลน์กลุ่มของบ้าน
อ๋อเขาส่งงานผ่านไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็จะแบบ มีปัญหามีอะไรที่แบบต้องการตัดสินใจหรืออะไรเงี้ยในหน้างานด่วนๆอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้อยู่ก็จะมีรูปมามีวิดีโอมาให้เราดูว่า ตรงนี้ตรงนี้ตำแหน่งนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถตัดสินใจ
อ๋อ
ออนไลน์ได้เลยว่าแบบอ๋อโอเคงั้นตรงนี้เลยอะไรเงี้ย
ไว้ใจได้หายห่วง
ใช่ครับ
<laughs> อะไรอันนี้ไม่ถามไม่ได้พี่เอกสรุปจบ budget งบประมาณทั้งหมดที่พี่เอกใช้ไปเท่าไหร่
บ้านตัวบ้านทั้งหมดนะครับราคาตั้งต้นของตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ 4.2 ล้านแต่ว่าพอเริ่มสร้างไปแล้วเริ่มอะไรไปแล้วเราก็จะเห็นว่ามัน
บาน
อ่ามันก็บานใช่เพราะว่ามันพอเราเห็นจุดนี้ว่าเราอยากได้ตรงนี้เพิ่มอยากได้ตรงนั้นเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ขอ add เติมเติมเข้าไปสรุปแล้วตัวบ้านจบที่ประมาณเกือบเกือบ5 ล้านเป็น4ปลาย
ซึ่งเกือบเกือบ5 ล้านเนี่ยเฉพาะตัวโครงสร้างเนี้ยถ้ารวม
ๆตัวโครงสร้างใช่ครับ
interior แล้วรวมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างแบบถ้าใครอยากได้บ้านแนวพี่เอกอะดำๆมืดๆทะมึนทะมึนแบบเนี้ยอะอย่างสุดท้ายมันจะจบที่เท่าไหร่
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือจบที่เกือบเกือบเจ็ดเพราะว่ารวมข้างนอกด้วยที่เป็นพื้นเป็นประตูไฟฟ้าอัตโนมัติเป็นรั้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบ
อ๋อ
มีส่วนของข้างนอกส่วนของสวนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ส่วนของสวนส่วนของศาลพระภูมิตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะรวมเกือบเกือบเจ็ด
7 ล้าน 7 ล้านโอเค7 ล้านโอเค
แต่ เจ็ดเจ็ดแต่จบนะ
เจ็ดจะจบ
เจ็ดแต่จบ
<laughs> ยังไงวันนี้อ้อมขอบคุณพี่เอกมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูอยู่ก็ยังไงคิดว่าน่าจะกดกันแล้วแหละ
ครับขอบคุณมากนะครับ
AomThara แล้วก็ยังไงฝากกด One Week One Song
One Week One Song ครับผม Subscribe นะครับ
<laughs> ไปฟังเพลงชิลๆสบายๆเพลงสไตล์พี่เอกเลยแหละ
ใช่แล้วก็ฝาก ติดตามวงของ Season 5 ด้วยนะครับผมว่าไปโชว์ที่ไหนอะไรเงี้ยติดตามกันไปเยอะๆนะครับอ๋อแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ที่จะออกด้วยของ
Season Five เออได้
Season 5 โปรโมทเลยแล้วกันนะครับ
ซิงเกิลใหม่ ได้ค่ะ
ซิงเกิลใหม่ก็จะเป็นซิงเกิลที่ชื่อว่ากับคนเก่าเธอทำแบบนี้หรือเปล่าชื่อเพลงยาวมาก
ชื่อเพลงยาวมากออกเมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ
launch เมื่อไหร่พี่เอก
launch ประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้
อาจจะ ใกล้ๆคลิปนี้หรือคลิปนี้อาจจะมาทีหลัง
อ่ะใช่ ไม่รู้ยังไงลองฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ค่ะยังไงวันนี้อ้อมกับพี่เอกไปก่อนนะคะทุกคน
ครับ